สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ปลาบ้านช้างเผือกนะคะ เราอยู่กันที่ซื่อตรงโคซี่รังสิตเฟส 2นะคะทุกคนหลังนี้นะคะ ถนนหน้าโครงการเนี่ยกว้างๆแบบนี้เลยค่ะทุกคนหลังนี้ไม่ต้องเข้าคลองเลยนะคะ หมู่บ้านนี้มีระบบรักษาความปลอดภัย 24 ชั่วโมงเลยค่ะ มีสวนส่วนกลางให้ด้วยนะคะ ทุกคนไปค่ะเดี๋ยวปาพาเข้าไปดูภายในตัวบ้านกันค่ะ หลังนี้เลยค่ะ หน้าบ้านต่อเติมโรงจอดรถให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนปั๊มน้ำแทงน้ำแถมให้พร้อมใช้งานเลยค่ะ หลังนี้นะคะ ซื่อตรงโคซี่นะคะ รังสิตคลอง 6 ใกล้วงแหวนใกล้ทางด่วนมากๆเลยค่ะ ชั้น 1 กว้างๆแบบนี้เลยค่ะ พื้นปูกระเบื้องด้วยแกรนิโต้นะคะ ชั้น 1 มีห้องน้ำให้ 1 ห้องด้านนี้เลยค่ะทุกคน ถัดมานะคะ ข้างๆเรามีห้อง 1 ห้องนะคะ ตรงนี้สามารถทำเป็นห้องซักเสื้อผ้านะคะ หรือว่าห้องอเนกประสงค์ได้เลย ในครัวเราต่อเติมให้เรียบร้อยแล้วนะเคาน์เตอร์ครัวเราทำให้ใหม่เลยทุกคน ถัดมานะคะ ด้านนี้เราต่อเติมสำหรับเครื่องซักผ้าให้นะคะท่อน้ำดีท่อน้ำทิ้งเราเตรียมไว้ให้แล้วนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูชั้น 2 กันค่ะทุกคน มาค่ะทุกคนมาดูชั้น 2 กันนะคะ ชั้น2เนี่ยมีทั้งหมด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ ห้องนอนด้านหลังนะคะ ทุกคนนี่แบบนี้เลย ชั้นบนเนี่ยเราปูด้วยแกรนิโต้นะทุกคน ชั้น 2 มีห้องนอนอีก 1 ห้องนะคะ ชั้น 2 มีห้องน้ำ1ห้องอยู่ตรงนี้เลย ห้องนี้ master bedroom นะทุกคนกว้างๆแบบนี้เลยกว้างมากๆมีระเบียงด้วยนะคะ
โครงการนี้นะคะ ทุกคนอยู่ติดถนนรังสิตนครนายกแบบนี้เลยนะคะ หน้าโครงการเนี่ยมีวินมอเตอร์ไซค์ให้ด้วยนะคะ ทุกคนสะดวกสบายมากๆนะคะ อีกทั้งนะคะ อยู่ใกล้กับบิ๊กซีทางด่วน มหาลัยธัญบุรีนะคะ ทุกคน สำหรับท่านใดนะคะ ที่สนใจหลังนี้ซื่อตรงโคซี่เฟส 2นะคะ โทรหาปาตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่เลยนะคะ มองหาบ้านในฝันทำเลตรงใจราคาที่ใช่ให้ปาหาให้นะคะ